ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ typegame นะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม hurtworld นั่นเองนะฮะ วันนี้ก็จะเป็น part ที่ 4 นะ ตอนนี้ผมย้ายบ้านนะ เนื่องจากบ้านผมโดนพังนะฮะ ย้ายบ้านมาก็อาจจะซ่อมซ่อ <laughs> ซ่อมซ่อเลยเหรอ อาจจะเล็กนะฮะ เล็กกระทัดรัดนะ แต่ก็อยู่ได้นะฮะ กำลังดี นี่ฮะ อันนี้คือเตาหลอม 1000 องศา แต่ย่างเนื้อได้อย่างรวดเร็วทันใจนั่นเอง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมจะเก็บอันนี้ไปอันนึง เพราะว่าต้องใช้กินเยอะมาก แล้วก็ปลูก เดี๋ยว ปลูกลงไปฮะ ผมจะไปสำรวจเมืองข้างล่างนะฮะ อันนี้ผมมาสร้างใกล้ๆเอาไว้ได้ จะได้หาของง่ายๆฮะ แถวนี้ทรัพยากรมันถือว่าดีมาก และยิ่งเป็นหมูนะ โอ้โห ลาบมากฮะ ลาบหมูไม่ใช่ถุย มันจะเป็นแบบว่าให้หนังเยอะมากนะฮะ แล้วก็จะมีมันนี่เอาไว้ทำพวกระเบิดอะไรก็ได้นะฮะ ข้างหน้านั้นเป็นเมืองนะฮะ ระหว่างผ่านนี่เราก็จะหาทรัพยากรมาด้วย ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้ของจะตกหรือเปล่านะฮะ ก็เลยพยายามเก็บของ ลงไปให้หมดอุ้ยอุ้ยอุ้ย หมูพวกนี้ถ้าเจอเรานี่คือมันตีเลยนะฮะ มันไม่ถามเราก่อนเลย มันตีก่อนเลย เซิร์ฟนี้คนค่อนข้างน้อยแต่ก็อันตรายนะฮะ บ้านผมยังพังมาแล้ว เอาละเรามาดูข้างในนี้ฮะว่ามันจะมีอะไรบ้าง ก็อยากทำปืนนะฮะ ถ้าปืนเนี่ยมันต้อง ใช้หนังของเฮตินะฮะ เฮติเลยอะ แล้วผมยังไม่รู้ว่าเฮติอะมันอยู่ที่ไหน ผมอยากรู้ว่ากล่องพวกนี้มัน อุ้ย สับก็ไม่ได้นะฮะ โอ้โห แล้วเมืองนี้มันมีอะไรอ่ะ อุ้ย มันมีบ้านคนอยู่ตรงนี้ด้วย พระเจ้าเราต้องระวังตัวนะฮะ เฮ้ย หมูมา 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 ตีแรงมากนะหมูอะ เรา เฮ้ย บ้าไปแล้ว หมูปีนได้ พระเจ้า มันมาไวมาก เนี่ยฮะ มันคือสาเหตุที่ โหดมาก โอ้ย ยิงทีเดียวไม่ตาย พระเจ้า พระเจ้าแล้วต้องหนีอะ หนีตั้งหลักอย่างเดียวอะ มันตีแรงมาก ตายเนี่ย จะได้มันหมูมา เอ้ย มันสัตว์ มันหมู แล้วก็ได้หนังมา 13 ชิ้นเลยนะฮะ อุ๊ย อะไรอะ สับได้ไหม ไม่ได้เลย คือทำอะไรกับที่นี่ได้บ้าง ผมก็อยากรู้ว่ารถเนี่ย รถมัน ทำยังไงนะฮะ ถึงจะได้มา ก็ยังไม่รู้ อุ๊ย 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 มาแล้ว โอ้ย กูลืมดู โทษที รบกวนใช่ไหม ยิงเฉียดขาไปฮะ อุ้ยหนาวครับ ฟีก ฟีก ตอนนี้ฟีก ฟีก เฮ้ย นี่มันโรงรถหรือไงวะ โอ้ยหนาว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  ต้องวิ่งไปไกลๆหน่อยฮะ มันสร้างบ้านอย่างนี้เลยเหรอ แดดช่วยอะไรไหมเนี่ย แดดไม่ช่วยอะไรเลย พระเจ้า อาจจะ มีเฮติมาก็เป็นได้นะฮะ เราจะตั้งแคมป์แถวนี้ก่อนนะฮะ ให้ อากาศมันเบาบางลงก่อน โอเค ใส่ไม้ลงไปเยอะๆ เอาไม้ มีเนื้อก็ย่างเนื้อ ข้างหน้ามันคืออะไรอ่ะ ก้อนกลมๆ โห มืดมากอ่ะ มืดมากจริงๆ โห แค่ออกมาจาก ที่เผาเท่านั้นแหละ ฟีกกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห แล้วเมื่อไหร่อากาศจะหายหนาววะเนี่ย ถ้าหนาวอย่างนี้เราแย่แน่ๆนะฮะ แบบแย่สุดๆ โอ้โห เนื้อก็มีเยอะเหลือเกิน เกินไป เราโยนทิ้งไปบ้างนะฮะ คือเราเอาจำเป็นเท่าที่มี ผลไม้เราก็มีเยอะนะ มันช่วยรองท้องได้เยอะ ลองดูดิยังหนาวอยู่ไหม หนาวไหม หนาวไหม อุ้ย หนาวว่ะ ฟีกเลย โอ้โห อากาศที่นี่มันอันตรายขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ของกินเยอะไป ผลไม้มัน ไม่มีวันเน่า ไม่มีวันเสียเนาะ แต่เนื้อแม่งมีวันเน่า มีวันเสีย ข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะ โอ้ย เราไปหาของดีกว่า เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ใช่ตัวที่คิดป่ะ เฮติ ถ้าได้เฮติมา เนื้อหนังเฮติมา เราก็จะมี โอ้ มีปืนใช้ แน่นอนฮะ ไขมันหมูนี่สามารถทำกระสุนได้ นี่มัน สุดยอด โอ้โห ถ้ามีชุดหนาๆก็ดีนะฮะ แต่คือตอนประเด็นตอนเนี้ย เอาละเราต้องยิงหมูตัวนี้ก่อน อุ้ย โอ้โห กว่าจะแบบ <laughs> ฆ่าได้มันจริงๆก็ยากอยู่ อยากไปลองกับเฮติฮะ อยากลองมากๆ ว่ามันจะได้อะไร แต่ถ้า หนาวอย่างเงี้ยก็แข็งตายอีก โอเค เดี๋ยวรอให้มันเช้าก่อนนะฮะ จะได้หายหนาว เอาละครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้ว แต่ว่าก็ยังหนาวอยู่ดี ผมคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุจากตรงนี้เป็นเมืองหนาวมากกว่านะฮะ ถ้าเราไม่มีชุดดีๆที่สามารถกันหนาวได้ก็ต้องยอมก่อนนะฮะ ตอนนี้ขอแค่เฮติแค่ตัวเดียวนะฮะ เราจะลองเล็งจากระยะนี้ดูนะฮะ เอาละ ฮึบ ไม่โดน ฮึบ อุ้ยหูยพ่นพิษได้ด้วย โอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย เอ้ย โอ้ยทั้งหนาวทั้งอะไรเนี่ย นี่มันตัวอะไรวะ มีพ่นพิษด้วย เหมือนหมูนี่ก็ติดพิษมายังไงก็ไม่รู้นะฮะโอ้คือยังไงก็หนาวอ่ะ อยู่อย่างนี้ก็หนาวอยู่ดีนะ แม่นเว้ย โอ้โหต้อง ไม่ไหวอ่ะหนาวอยู่ดีฮะ คือต้องรอ ให้มันอุ่นๆก่อน โอเคอุ้ยของเยอะแยะเลยว่ะ ยังไม่ได้คราฟตู้เย็นนะถ้าคราฟตู้เย็นแล้วนี่จะดีมาก เหลือเท่าไหร่วะในเนี้ย โอ้โอเครอให้มันหาย <laughs> เย็นก่อน ไม่งั้นแม่งหน้าจอนี่แบบ ไว้เรามีชุดดีๆนะเราจะลุยกันอีกหัวแม่งอยู่ตรงนี้ อู้แต่เล็งยากเหมือนกันนะไม่รู้ว่าหัวแม่งตรงๆอยู่ตรงไหน เก็บหนังเก็บมันไปนะ ทำระเบิดนะจะปาให้แม่งร่วงเลยเฮ้ยโอ้โหนั่นเฮติ เจดโด ตัวมันใหญ่มาก ตัวมันใหญ่เกินไปจริงๆโอ้แล้วตัวนั้นแม่งก็หนีไปด้วยผมอยากรู้ว่ายิงในตัวนั้นน่ะมันจะได้อะไร เฮ้ยแร่อะไรอ่ะ ขอขุดหน่อยนะ หมูอย่ามาเห็นกูแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเสียงแล้ววะ ขุดขุดขุด ขุด เฮ้ยนี่ไงแร่ไทเทเนียม เอาแหละเอาแหละ ขอเล็ง สวยๆ เฮ้ย เฮ้ยชัวร์ โอ้โหเป็นการดวลที่แบบว่าลูกผู้ชายโอ้มันสุ่มเหมือนสุ่มของนะฮะแต่จะสู้เฮติได้ไหมก็ ต้องลองยิงจากระยะไกลดูนะ หืม หืมวิ่งวิ่ง บอกเลยว่า ดูจากลักษณะแล้วน่าจะยิงไม่เข้าเลยเฮ้ยหูแม่งมาแบบ พระเจ้า จะรอดปะวะโอ้โห คือมันไม่ทิ้งระยะเลย <laughs> ตายตายแน่นอนโอ้ถ้าแบบมันทิ้งระยะให้เราแบบ สักหน่อยอ่ะดีนะเกมนี้ไม่มีเหนื่อย ถ้ามีเหนื่อยก็แย่เลยฮะ อุ๊ยหืม หืม ไอ้บ้า หลบเป็นดิจิตอลเลยนะมึง เหลือ 27 นัด ภายใน 27 นัด ผมต้องยิงเฮติให้ตายอ่ะ ถ้าผมยิงไม่ตายนี่ผมตายแทนเฮติแน่นอน ไปไหนแล้ววะ อ๋อ นี่ไง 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 ยิงจากระยะนี้น่าจะย้อยนะ อุ้ยไม่ไหวว่ะ ยิงได้2นัดก็ต้องวิ่งอยู่ดี คือมันจะไม่ออกจากเขตตัวเองมากเกินไปนะฮะ ดังนั้นเราจะใช้โอกาสแบบนี้นะ หนีให้มันวิ่งย้อนกลับแล้วเราก็ อุ๊ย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  อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อย่างเงี้ยแล้วเราก็วิ่งไล่ยิงมันเหมือนเดิม มันจะเป็นแบบสเต็ปสเต็ปไปฮะ เนื้อเน่าหมดเลย เห็นไหม ผมบอกแล้วเนื้อมันอยู่ได้ไม่นานนะ ผลไม้นี่จีรังสุดละ
Oh yeah,
โอ้ย
that's good.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ก่อนอื่นเราต้อง โอ้โห แล้วมันวิ่งไปไหนของมันวะน่ะ อ๋อ อยู่ใต้ต้นนั้น โอเค เมื่อกี้ยิงเลยเหรอ โอ้ ไม่ไหวอ่ะ ยิงไปหลายนัดมาก ยิงไปหลายนัดมาก แบบไม่ตาย โอ้โห ใส่เกียร์หมาก่อน พอก่อนเลยฮะ ถ้า เราไม่มี อาวุธอะไรดีๆสักชิ้นหนึ่งนี่คงยาก คงยากบอกเลย เฮ้ย เฮ้ย ตายว่ะ เฮ้ย โห เอ้า ไม่ drop อะไรเลยเหรอ ชิบหายแล้ว โห กว่าจะยิงตาย อาจจะแบบ bug แบบเขาตัวนั้นหรือเปล่า แบบไป drop แถวนู้นอะไรอย่างเงี้ย กว่าจะยิงตายนะเฮ้ย แม่งไม่ได้ยิงกันง่ายๆ โห ไม่มีเลยฮะ ไม่มีอะไร drop เลย โอ้โห สายยิงตายแบบ กว่าจะยิงแม่งตายได้นี่ ยากนะเฮ้ย โห แบบมีบ้านอยู่แถวนี้เยอะนะฮะ แสดงว่าเป็นพวกล่าเฮตินะฮะ เนี่ยคือหินที่จะได้ส่วนประกอบของการสร้างบ้าน จะทุบนานกว่าหินอื่น โอ้โห เหลือ <laughs> 15 นัด ผมพกมา 64 นัดอะ ยังเหลือแค่เนี้ย โอ้โห ถือว่าเราไม่ ประสบผลสำเร็จในการสู้กับเฮตินะฮะ โอเค เราจะเอาแร่นี้กลับบ้านแล้ว เอาอีกอันนึง แล้วกลับบ้านเลยแล้วกัน เพราะว่า ไม่ไหวฮะ ถ้าได้หนังเฮตินี่คงต้องล่าเยอะๆ ต้องล่าหลายๆคน โอเค เดี๋ยวกลับบ้านก่อนฮะ อ๋อครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้ว คิดว่าไม่ได้หนังเฮติฮะ ได้มาฮะ โอ้โห 20 ชิ้นนี่แบบ เนี่ยฮะ เหล็กตัวนี้ต้องใช้ อุ้ย 1,200 เลยเหรอ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะฮะ ถ้าถึงก็ดีนะ ให้ดูก่อนว่าจะถึงไหม 700 800 800 ละ 900 1,000 1,700 1,100 ไม่ถึง 1,200 เหรอวะ อะไรกัน ให้ 510 นะฮะ โอ้โห แล้วอะไรที่มันทำให้ได้ เดี๋ยวนะ ไม่มีเหรอ โอ้ ไม่มีเลยอะ เอาลองรอไปก่อนนะ กว่าจะฆ่าเฮติได้นี่ยากมาก เอามาดูกันว่าขนของเฮตินั้นจะสู้ ใช้อะไรสู้ได้ ใช้อะไรครับได้ดิ เป็นอะไรของกูเนี่ย นี่ใช้มัน โอ้โห ซีโฟ แม่งใช้เยอะมาก ตอนนี้ของเยอะนะ ลำซ้ำฮะ ลำซ้ำ นี่เล่นคนเดียวอะ <laughs> เล่นคนเดียวเป็นอะไรที่แบบทรหดอะ เราไม่มีพรรคพวกนะฮะ รอหาเพื่อนมาเล่นด้วยเดี๋ยวก่อน เอาไว้สักเติบโตกว่านี้ จะเข้าโต๊ะคราฟได้นี่ยากอย่างวะ โอ้ ใช้อะไรก็ไม่รู้ฮะ นี่หนังเฮติ แล้วก็แร่นะฮะ แร่สีเมื่อกี้แหละ แต่ไม่น่าจะพอ แล้วก็เหล็กไม่น่าจะพอ โอเค น่าจะถือว่าเยี่ยม โอ้นี่ต้องใช้ ของดีๆนี่ทำยาก แล้วขนนกนี่มันมาจากไหน มาดูชุด เราอาจจะชาร์ปชุดได้ มีไหม ไม่มี ไม่มีสิ่งใดที่คราฟได้เลย เพราะได้สีเขียวมา อันนี้ถ้าสีแดงได้ก็อาจจะคราฟชุดได้ เฮ้ย เราทำหมวกดีกว่า อันนี้ใส่ลงไป อันนี้ได้ใช้บ่อยๆแน่ๆ คราฟเยอะๆเลย เสียงนี่รัวเลย เรียบร้อย เกียร์ ครับ เราจะเป็นฮิปเตอร์กันอีกรอบ เป็นฮิปสเตอร์ เสื้อนี่เดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่า เราเอาเสื้ออย่างดี ต้องเอาเสื้ออย่างดีแล้วล่ะ ล้ำซ้ำขนาดนี้ เสื้อแขนยาวนะฮะ ดูเป็นผู้เป็นคนละ แล้วก็อยากได้ถุงมือนะ แต่คงได้ยาก อุ้ยหมวกนี้ใช้หนังเฮติด้วย ใช้แร่ โอ้โห ถุงมือมีอันเดียวอ่ะ ใช้นี้3อันนะ แต่เหล็กอันนี้ โห 5,000 องศา อะไรที่มันใช้หลอมต้อง 5,000 องศา บ้าไปแล้ว ไม่ไหว เดี๋ยวต้องดูกันว่า อะไรมัน craft ได้ต้อง 5,000 องศาวะ อุ้ยเปียก เนี่ยความไฟมันไม่ถึงนะ อะไรมันใช้เป็นเชื้อเพลิงได้อีก มีอีกไหม เอาละครับ ไว้ติดตามใน part หน้านะฮะ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ แต่ก่อนจะจากไปก็ขอพูดไว้ก่อนว่าปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านสมปรารถนานะฮะ เที่ยวให้สนุกนะฮะ แล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืม Subscribe Channel ด้วยนะครับ